หลังจากวงล้อเหลือแค่หนึ่งอันในบ้านนะคะ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้สาวเบเบ้บงบงอดีตเบเบ้นะคะ ก็ได้อำลาวงล้อไปแล้ว อันนี้คืออะไรอะ ช่วงนี้นะคะ คนที่เล่นวงล้อบ่อยๆ ก็จะมีบอสซัมกับบีบี แล้วก็หลังๆมานี้ก็มีพุทธาชิงมาเพิ่มด้วยนะ บันบันคือปกติไม่เล่นนะ แต่พอหยิบกล้องมาคืออยู่ดีๆก็มาเล่นเลย สงสัยอยากได้ซีนเนาะ แต่แก๊งเนี้ยไว้ใจไม่ได้ ถึงหัวหน้าแก๊งจะแบบไม่ค่อยมาเล่นแล้วก็เหอะบงบงอะแต่เป็นทายาทบงบงอะพวกคือนอบาทเนี่ย เล่นได้แต่ห้ามขี้นะลูกเข้าใจไหมเอาไม่วิ่งอะ ที่อย่างนี้ไม่วิ่งอะเราอะ ถ้าจะโชว์ตัวก็ถอยไปเลย ให้คนอื่นเขาเล่น เอ้า รู้เรื่องด้วย <laughs> รู้เรื่องด้วย ไม่คือปกติบันบันไม่ค่อยเล่นนะ ทำไมลูกฮะ เห็นกล้องแล้วมันทำไม มันคันไม้คันมือเหรอ หรือว่ามันต้องมีซีน ซีนหนูน้อยเหรอบันบัน ดมอะไรอย่างงี้น่าสงสัย <laughs> ห้ามขี้นะบันบัน
สักพักฉี่
ฉี่ก็ห้าม แล้วน่าจะบังกล้องทำไมนะ มืดก็มืด
นี่ดมไม่เลิกเลย
ถอยไปเลย ไม่เล่นก็ถอยไปเลย ห้องน้ำอยู่นู่นกระบะทรายมีตั้งหลายอัน สงสัยเมื่อกี้ไกลไป ไม่โฟกัสหน้าเราหรอ
อันนี้ก็ใกล้เกิน
ไม่เล่นเหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยวิ่งเลยทำไมอะ เล่นแล้วโดนว่าเหรอลูก กลัวโดนพ่อตาว่าแน่เลย
ก็ไม่ได้ขึ้นไปเล่น
ขึ้นไปฉี่อะ ไปเอานิสัยมาจากไหนเนี่ยบงฮะ ฮะ ทำวงล้อที่บ้านจากสองอันเหลืออันเดียวเนี่ยเพราะใครรู้เปล่า หุยน้ำลายยืดน่าเกลียด ไหนลองวางซิยังจะวิ่งอยู่ไหม อ้าว
บอกแล้ว ว่าวงล้อสำหรับวงไม่ได้มีไว้วิ่ง
มีไว้ทำอะไรอ่ะ เนี่ยพวกทายาทวงบงคือน่ากลัว
นี่
เออ นี่นี่ต้องแบบนี้ เนาะ เออ สวยแล้ว สวยแล้วลูกบอสซัม
เดินจนผอมแล้วเนี่ย
จริงๆบอสซัมกินเก่งมากเลยนะ แต่พอเขากินเสร็จเขาก็มาวิ่งทันทีเลย อันนี้คือตอบเหรอลูก หนูตอบแม่เหรอคะ และอันนี้อะไรเนี่ย
<laughs> วิ่งเยอะจริงวันเนี้ย
ไม่คือปกติบันบันไม่วิ่งเลยไง แทบจะแบบไม่ค่อยยุ่งกับวงล้อเลย เราบอกแล้วเขารู้ว่ามีกล้อง มาซ้ำไปทวงลูก อย่าปล่อยให้แก๊งนี้เข้ามาขี้ได้
เอา
เอ้า ทำอย่างนี้กับสาวสวยได้ยังไงบันบัน นี่ไงถึงไม่มีไข่ไง เพราะมีไปก็คงใช้ประโยชน์ไม่ได้เหมือนบาลอนอยู่ดี
เอาหนีเลย
ทำไมแมวทุกตัวต้องพุ่งเข้าหากล้องด้วย
อ้าวเสียมาแล้วลูกลงมาดูกล้องเนี่ยเรียบร้อย ทำไมคลิปวันนี้มีแต่แมวขาวเนี่ย
ก็แมวขาวบ้านเรามีน้อยอ่ะ
เอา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 บอสซัมจะไปแย่งแล้วแย่งไม่ได้ อันเนี้ย
แล้วไม่แล้วทำไมคลิปวันนี้มีแต่แมวบังกล้องเนี่ย
ฟิว
อันนี้คือพวกอยากมีซีนใช่ไหม
แต่ปกติบีบีก็วิ่งอยู่แล้วนะ
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นบีบีกับบอสซัมนะ ถ้ามีมาบ้างก็บันบันนี่ไม่ค่อยเห็นหรอก
แล้วใครมันบันแทบไม่เห็นเลย
มีบูทีกอะบูทีกฟูเก้ เอา
เอาเอาไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ทำไงอะซ้ำทำไงอะเขาไม่ให้เล่นอะสู้สิลูก บงนี่คือเดินมาทำไมอะหลายรอบมากเลย อุ้ยมีมารยาทอ้าว
คันคันคันก็แต่งตัวก่อนนี่
อืมอุ้ยวันนี้บอสซัมมีมารยาท
อ้าวปกติว่าซ้ำไม่มีมารยาทเหรอ
ใช่ <laughs> ปกติเข้าไปแทรกเดินลงเดินให้ไล่คนที่เล่นอยู่ลงมาเลย คอนเทนต์แมวขาวนะคะ
โอ้โหอันนี้คือแม่ดุบอกให้ลงไป
ไม่ได้เหรอบอสซัมเกินไปไหมลูก แย่งของเล่นลูกตั้งแต่เด็กจนโตนะคะบอสซัมเนี่ย
ไหนบอกปลาซ้ำมีมารยาทไง
อืมนั่นดิ บีบีลูก หนูอยากเล่นเหรอคะ หนูอยากเล่นหนูต้องรอนะคะ เออ รอด้วย บอสซัมบอกรอ เข้าใจไหม วิ่งจนกล้ามขึ้นแล้วลูก บีบีเหมือนหันมาฟ้องอะแบบว่าหนูอยากเล่นบ้างค่ะ นะคนนี้เขาเล่นนานจังเลยค่ะ
ที่จริงมีแมวที่เล่นอีกคนนะแต่ว่า จับภาพยากเหลือเกิน
บูทีใช่ไหม
เอออยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้ออกท้อแท้ไม่เอาแล้วไม่แย่งก็ได้ไปดีกว่า
เหมือนแค่แวะมาตบเขาเฉยๆอะ
กล้องจับจับโฟกัสไม่ได้จริงๆวันนี้
ใครใช้เอาผนังสีดำอะ
เอา
พญาลูกหนูเข้าหาสาวแบบนั้นนะสาวเขาไม่โอเคนะลูก เหมือนเขี้ยวกุดตอนกำลังพยายามจีบเพลิงนวลอะ เดี๋ยวพี่เขาก็ป้าบหัวให้หรอก นี่ไง บายูคือเหมือนจะรำคาญนะแต่ก็วิ่งกลับมาเล่นกับพญานะ หรือหรือรำคาญจริงๆดู พี่เขาเป็นงูแล้วลูกเขาจะฉกแล้วนะ แล้วคนนี้เขาไม่วิ่งวงล้อบ้างเหรอ
ไม่วิ่งอย่างว่าจะวิ่งเนี่ยเพื่อนยังไม่มีเลยคนนี้
มีคนถามว่าบับเบิ้ลมีเพื่อนบ้างไหมนะคะ เพื่อนบับเบิ้ลก็คือบับเบิ้ลเองนะคะ แก้มาหาแม่มาแก้มา อันนี้ใครเนี่ย บูเก้คนสวยเหรอคะ ใกล้กล้องไปไหมลูกฮะ ถึงหนูจะสวยแต่หนูก็อยู่ใกล้กล้องไปนะคะ เก้บอกเก้รำคาญมากเลย มีแต่พวกแมวซนเนาะ นั่นดิว่าแต่ คนนี้เขาจะไม่วิ่งวงล้อแล้วจริงๆเหรอ
ไม่วิ่งแล้วเบื่อ
ทำไมอ่ะ จะเป็นหมูดำแล้วเหรอ ไหนบัววิ่งสิ มีคนเขาอยากเห็นหนูกลับมาวิ่งกันเยอะมากเลยลูก อ้าว ไม่จริงๆบารอนก็วิ่งวงล้อนะ
ใช้คำว่าเคยแล้วกัน
จริงวันก่อนเขายังเห็นวิ่งอยู่เลย ไม่เชื่อลองพาไปวิ่งดิ
ตื่นก่อนลูกไป อืมวิ่งเหรอดูหน้าก่อน
ดูพ่อแมวเขาทำ <laughs> อุ้มดีๆ
ยึบนี่อ่ะ
เหมือนเทขี้อ่ะ
ไม่เห็นวิ่งเลย
<laughs> วิ่งไงวิ่งหนี นี่นะคะ ใครที่อยากฝึกแมวเล่นวงล้อนะคะ ลองเอาเลเซอร์
ลื่น
ลองเอาเลเซอร์ทำอย่างนี้ดู เนี่ยตอนแรกที่เราฝึก ฝึกแมวเล่นวงล้อก็ทำอย่างนี้แหละ แต่ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะ
เนอะมียอนชอบเล่นวงล้อไม่เห็นทำเลย
อะไรนะ มียอนชอบเล่นเลเซอร์หรือเปล่า
เออเลยชอบเล่นเลเซอร์สิ
ยอนดูสิลูกเลเซอร์อยู่บนนั้นนะยอน ยอนไปเลยยอน ยอนสู้เขาหน่อยสิลูก
และไอ้มืดนั่นอะไร
คิดว่าคนอื่นเขาเล่นด้วยมั้ง
นี
เอ้า
่
เฮ้ย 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 นี่ เดี๋ยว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 อะไรอ่ะ ให้โอกาสน้องเขาใหม่นะคะ น้องเขายังเด็ก
อ้าว
อันนั้นไม่เด็กแล้วนะ อันนั้นอะ หรือจะนับว่าเด็กดี เพิ่งขวบนิดๆเองเนาะ ทุกคนรู้ไหมว่านี่ใครที่อยู่บนวงล้อ
เอาแล้ว
ยากไหมวะ โอ้ยโอ้ย
ผมจะขึ้นไปได้ยังไงสามตัว
ความพยายามอ่ะ
วงล้อไม่หมุนแล้วหนักเกิน หมุนแล้ว
เอาลนลน
ไม่อยากวิ่งไม่เป็น
พยาลูก เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นตรงบันไดไหมคะ พยาทรงตัวให้อยู่ก่อนไหมลูก มีน่า นางรู้นะคะว่านางชื่อบีน่า เรียกชื่ออื่นคือเขาจะไม่หันนะ แบบบียอนอย่างเงี้ย อ้าว มีน่าอย่าช็อต feel แม่สิลูก เอาใหม่ บียอน บากี มีน่า มีน่า นี่เห็นไหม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 
ขี้โกงเรียกพี่หน้าสองรอบ
เมื่อกี้พ่อแมวบอกเราขี้โกงนะคะ เอาใหม่นะคะ บงบง บัว มีน่า นี่เห็นไหม เอาเมื่อกี้พ่ออยู่ไม่เล่น พอพ่อไปค่อยเล่น ทำไมบง กลัวพ่อว่าเหรอ เล่นได้นะ แต่ว่าห้ามฉี่นะ ขี้ก็ไม่เอานะรู้เปล่า รู้ไหมบง ดูทำเมิน